สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับยายอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อยากจะมาบอกเคล็ดลับในการบำรุงต้นไม้นะคะ อีกสูตรหนึ่งเลยค่ะ หากบ้านใครนะคะ ชอบกินมะละกอหรือว่ามีมะละกอที่บ้านนะคะ แล้วมะละกอนั้นเราอาจจะกินไม่หมดหรือว่า เราอาจจะมีเยอะนะคะ ก็ลองเอามาใช้ประโยชน์แบบยาได้นะคะ บอกเลยว่าได้ผลมากๆ เพราะว่ามะละกอนี่คะประกอบไปด้วย potassium นะคะ phosphorus magnesium นะคะ แล้วก็วิตามินอื่นๆอีกมากมาย ทั้งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สิบห้า เลยนะคะ เยอะแยะไปหมดนะคะ มีทั้งโซเดียมนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเอามาบำรุงต้นไม้ดีกว่าเราทิ้งไปนะคะ หรือเราปล่อยให้เขาเน่านะคะ วันนี้เทคนิคง่ายๆค่ะ มาดูกันเลยนะคะ อันนี้ค่ะทุกคนเป็นมะละกอที่ค่อนข้างสุกมากๆ แล้วก็เขาจะเน่าแล้วนะคะ ดังนั้นเราต้องเอามาใช้ประโยชน์ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ขยำเลยค่ะ ไม่ต้องให้นี่นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะสุกมากแล้วนะคะ ก็ขยำเลยนะคะ จากชิ้นไอ้ตรงนี้เนื้อก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป นี่ค่ะ ชิ้นเนื้อแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวยาจะมา หาวัสดุนะคะ นั่นก็คือยาจะใช้ขวดนะคะ เป็นขวดน้ำอัดลมค่ะทุกคนที่เรานี่นี่มาใช้ในการหมักเขาทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะทุกคน คุณภาพแล้วก็วิตามินนะคะ และสารธาตุอาหารต่างๆก็จะออกมาครบเลยนะคะ เราก็ต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เราได้แล้วเดี๋ยวเราเอาเศษนี้นะคะทุกคน เข้าไปเลยค่ะ อาจจะดูสกปรกนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันคุณภาพแบบมันดีมากๆเลยเห็นไหมคะ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะมีน้ำออกมานิดๆนะคะ ดีกว่าเราทิ้งนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ วัสดุที่เรามีอยู่ ขวดน้ำพลาสติกนะคะ เราเหลือไว้นะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เราก็มาใช้ในการหมักนะคะ นี่ค่ะยาก็จะหมักใส่ขวดนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งคืนสามารถกรองเอาน้ำแล้วก็มาลดน้ำต้นไม้เลยค่ะ สูตรนี้ยาใช้ตลอดเลยนะคะ ถ้ามีมะละกอยาก็จะซื้อมานะคะ เพราะว่าค่อนข้างถูกนะคะ เดี๋ยวยาจะให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน มะละกอที่ยาแช่ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีเนื้อขึ้นอยู่ด้านบนนะคะ แต่เราจะกรองเอาแค่น้ำค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคือกลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็จะมีฟองนิดๆนะคะ แต่ว่าผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ความเป็นกรดก็จะน้อยนะคะ ถือว่าคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะมากรองนะคะ เราจะเอาส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราจะลดน้ำ อันนี้คือผลผลิตที่ยา ลองทดลองนะคะ เอาไปใช้กับต้นไม้อื่นๆได้เลยนะคะทุกคน
เอาของเต้ด้วยนะน้ำเป๊ปซี่ ของเต้ด้วย เต้เอาน้ำเป๊ปซี่ด้วย
เห็นไหมคะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะทุกคน โอเคค่ะ อันนี้ยาจะให้เป็นบางส่วนนะคะ ไอเศษที่เหลือนะคะ เรายังใช้ประโยชน์ต่อแล้วก็หมักต่อได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ ไว้รดน้ำต้นไม้ต่อค่ะทุกคน
เดี๋ยวดูบท
อ่า วันนี้ยาจะให้ดูนะคะว่าน้ำเป็นสีอะไรนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำนะคะ สีสวยสดใสมากๆเลยนะคะ จะออกสีชมพูส้มๆแบบนี้นะคะ เป็นออกสีส้มนะคะ คุณประโยชน์ของเขานะคะ มีธาตุอาหารมากมายเลยนะคะ มีทั้ง phosphorus potassium นะคะ magnesium นะคะ และวิตามินอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเรามาบำรุงต้นไม้ย่อมมีคุณค่าที่ดีต่อต้นไม้นะคะทำให้ต้นไม้แข็งแรงใบแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยาจะมาลดกันเลยนะคะ นี่คือสามต้นไม้นะคะที่ยาลดอยู่ประจำนะคะ ทดลองให้เห็นเลยค่ะว่าลดยาลดแบบไหนก็คือใช้น้ำอันนี้นะคะ ลดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขอให้ลดอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วเราจะได้ผลผลิตต้นไม้สวยๆแบบนี้ละค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สูตรง่ายๆจากมะละกอมีธาตุอาหารมากมายเลยค่ะ ทำให้ต้นไม้สวยแข็งแรง ใบก้านชูได้สวยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ